และไอการเปิดประเด็นเรื่อง สี่สิบ ล้าน ทำให้คุณเดียขัตติยาสวัสดิผล บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย โพสต์ทันที จี้ให้คุณไชยชนก ต้องไปเอาผิดคนเสนอสินบน สี่สิบ ล้าน ต้องไปเอาตัวมาลงโทษตามกฎหมายอย่าใช้เวทีสภาโยนบาป คุณขัตติยาในระบุว่ายังไง
บอกเห็นท่านรัฐมนตรีดีอีป้ายแดงอภิปราย ว่ามีคนกล้าเสนอเงินให้ถึง สี่สิบ ล้านต่อเดือนเพื่อแลกกับการไม่จับไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยท่านตั้งคำถามว่านี่เป็นประเพณีปฏิบัติตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือไม่
นอกจากการชี้แจงที่ยืนยันว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์ใครติดต่อรัฐมนตรีพรรคเพื่อติดสินบนแล้ว มีจุดยืนในการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ดิฉันอยากจะย้อนถามกลับไปยังท่านรัฐมนตรีดีอีไชยชนกชื่นชอบว่า
เหตุใดพอพรรคของท่านเพิ่งจะมาเป็นแกนนำรัฐบาลไม่กี่วัน ถึงได้มีคนกล้ารีบติดต่อหาท่านเพื่อเสนอเงินเร็วเพียงนี้
หรือเป็นเพราะว่า
หรือว่าเพราะพรรคของท่านมีภาพลักษณ์ที่ทำให้เหล่ามิจฉาชีพเข้าใจไป ว่ามีช่องทางในการพูดคุยเรื่องที่เรื่องที่ผิดกฎหมายเช่นนี้ได้ใช่หรือไม่
ประเพณีปฏิบัติที่ท่านไชยชนกกล่าวมา
ดิฉันกังวลใจว่ามันอาจจะกำลังเริ่มขึ้นในรัฐบาลชุดนี้มากกว่าหรือไม่คะ
ที่สำคัญคุณเดียขัตติยาระบุว่า
การมีคนพยายามติดต่อเสนอเงินเช่นนี้ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสี่สี่ฐานให้สินบนเจ้าพนักงาน
ท่านรัฐมนตรีป้ายแดงจึงต้องยิ่งพิสูจน์ความจริงใจ
ด้วยการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
อืม
ไม่ใช่เพียงใช้เวทีของสภาเพื่อโยนคำถามให้พรรคอื่นเสียหาย
นี่เพราะถ้าปล่อยเอาไว้โดยไม่เร่งดำเนินการเอาตัวมาลงโทษ
จะยิ่งย้อนกลับมาทำลายภาพลักษณ์ของรัฐบาลและพรรคของท่านเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มากกว่าค่ะ
อืม อันนี้รองโฆษกโฆษกเมื่อวานนี้ก็ออกทันทีนานๆดนุพรปุณกันโฆษกพรรคเพื่อไทยสสบัญชีรายชื่อบอกว่า กรณีนี้ที่คุณไชยชนกพูดในสภา ถือเป็นเรื่องร้ายแรงมีแก๊งลวงโลกใช้สมาชิกสภามาเจรจาให้สินบนรัฐมนตรี นายไชยชนกอ้างว่าปฏิเสธไปแล้วแต่เรื่องนี้จบแค่นี้ไม่ได้
คุณไชยชนกในฐานะรัฐมนตรีดีอีต้องใช้เวลาที่มีอยู่สี่เดือนนี้กระชากหน้ากากแก๊งคนชั่วเหล่านี้มาดำเนินคดีให้ได้
สี่เดือนตาม เอ็ม โอ เอ พรรคส้มกับพรรคน้ำเงินเนี่ยรัฐมนตรีดีไม่ต้องทำอะไรเลย
แค่ตามจับคนชั่วเหล่านี้มาดำเนินคดีให้ได้ก็จะถือเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่แล้ว
และ
เป็นประโยชน์มหาศาลต่อประชาชนและประเทศชาติ
ตรงกันข้ามนะ
ถ้าท่านเพิกเฉยทำได้แค่ปล่อยๆในสภาไม่ได้ดำเนินการอะไรก็เท่ากับว่าท่านให้ท้ายคนชั่วเหล่านี้สร้างความพินาศให้กับคนไทยต่อไป
นี่ท่านผู้ชมก็ย้ำเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้ารับรู้เรื่องนี้แล้วไม่ดำเนินการตามกฎหมาย
ท่านจะกลายเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม
ต้องระวังประชาชนเขาจะมองว่าเป็นรัฐมนตรีออกตัวแรง แต่ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชาหรือไม่
ย้ำว่าเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีไชยชนกจะต้องจัดการให้ความจริงปรากฏไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเพื่อใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลเพื่อไทย
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นผมก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าในสมัยรัฐมนตรีดีอีที่ชื่อประเสริฐจันทรรวงทอง
ผู้ร้ายทำไมถึงไม่กล้าปรากฏตัว
แต่กลับมาปรากฏตัวเมื่อกระทรวงดีอีมีรัฐมนตรีคนใหม่ที่ชื่อไชยชนกชิดชอบ
คน คนดนุพรบอก ขนาดเรื่อง Entertainment Complex ผมยังจำวันที่ท่านสะอึกสะอื้นพูดในสภา ไม่ยอมรับกฎหมาย Entertainment Complex แต่วันนี้เล่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาติดสินบนเรื่องใหญ่ขนาดนี้เล่าด้วยอาการเรียบเฉย ไม่รู้ว่าสำหรับเรื่องนี้สำหรับท่านเนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ มาให้สี่สิบล้านต่อเดือนเนี่ย อันนี้คือการโต้ตอบกันฉับพลันทันใด มีอีก อีกสักเซตหนึ่ง อีกสักเซตหนึ่งไหนๆก็ไหนๆเถอะ
ค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องกรณี ที่มีการอภิปรายของคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดน้องไบรท์
อ่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไป เอาเป็นนั้นว่าคุณโสพลสลัมรองน้ำตรีฝ่ายสังคมเมื่อวานนี้ได้ยืนยันหลังจากมีการอภิปรายพาดพิงอยู่ตลอดแหละ นายรัฐมนตรีกัญชา ราชากัญชาขนศึกกัญชา สื่อต่างประเทศลงนโยบายกัญชาจะเป็นไงเดี๋ยวประเทศจะกลายเป็นบ้องกัญชาอะไรประมาณนี้ โสพลสรัมเมื่อวานนี้พูดชัดทีเดียวว่ากัญชามันจบแล้วครับ
อ่า
ยังไง
คือบอกว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีเวลาแค่สี่เดือนนะคะแต่ก็จะวางรากฐานที่เกี่ยวกับยาเสพติดบูรณาการแล้วก็หยิบยกโมเดลที่บุรีรัมย์
อืม
ว่าการแก้ปัญหายาเสพติดจะสำเร็จได้เนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนแล้วทำได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยผู้ว่าในอำเภอนายกอบต.ดำเนินการได้เลย
ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันส่วนเรื่องกัญชา
ไม่ปฏิเสธว่าพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายเรื่องกัญชาก่อนหน้านี้
แต่
ปัญหากัญชามันจบแล้วตอนนี้มีแต่การแก้ปัญหายาเสพติดช่วงสี่เดือนนับจากนี้
นี่แปลว่าหยุดแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าฟังจากท่านรองนายกโสพล
โอ้ท่านใช้คำว่าปัญหากัญชาจบแล้ว
สรัม กัญชา อาตกลงยังไง